Good morning everyone ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูน้ำทุกๆคนในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันนะ ในคลิปวิดีโอของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สื่อการสอนวิชาภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ บทเรียนในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Adjective นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำโดยครูน้ำค่ะ นักเรียนคะ today we learned about adjective นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่า adjective นะมันมีความหมายว่าอย่างไร A D J E C T I V E อ่านว่า adjective แปลว่าคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ บางคนลืมไปหมดแล้วนะว่าคำคุณศัพท์คือคำว่าอะไรหรือความหมายอย่างไรนะ เดี๋ยวมาเรียนรู้กันเพิ่มเติมในวันนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้เรามารู้ความหมายของ adjective ก่อนนะว่า adjective คืออะไร ความหมายสั้นๆ ง่ายๆเลยนะคะ adjective คำคุณศัพท์นะคะ หรือที่เราอ่านว่า adjective นะคะ ตัวย่อก็คือ A D J ตัวนี้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นักเรียนก็จะอาจเจอตัวย่อแบบนี้เนาะ ให้นักเรียนรู้ได้เลยว่าตัวย่อแบบนี้ย่อมาจากคำว่า adjective ที่แปลว่าคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ เป็นคำชนิดหนึ่งใน parts of speech นั่นเองค่ะ สำหรับหลักการใช้ adjective นะคะนักเรียน adjective function เนาะหรือหน้าที่ของคำคุณศัพท์นะคะ หน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่ขยายคำนาม คำนามมีอะไรบ้างก็คือ คนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่ เพื่อบอกให้รู้ว่ามีลักษณะเป็นเช่นไรนะคะ อย่างครูน้ำยกตัวอย่างอย่างเช่น มีสูงก็ต้องมีต่ำ มีดำก็ต้องมีขาวใช่ไหมคะ เป็นต้นเลย ซึ่งเป็นการอธิบายขยายความเพิ่มเติมเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะนักเรียน อย่างเช่น คนคนนี้เป็นคนสูง มีคนสูงก็ต้องมีคนตัวเตี้ยเนาะถ้าเป็นเปรียบเป็นคน ถ้าเป็นสีก็อาจจะมีดำแล้วก็ขาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะนักเรียน อย่างเช่น the boy is small เด็กผู้ชายตัวเล็กนะคะ ประโยคนี้นะนักเรียนคำที่เป็น adjective ก็คือคำว่าอะไรคะ small นั่นเองนะคะ มาขยายคำว่า boy ว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนตัวเล็กนั่นเองค่ะ ส่วนประโยคตัวอย่างที่สองนะคะก็คือ a cat is black and white นะคะ ก็คือแมวเนี่ยมันเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนั่นเองนะคะ ก็คือมาขยายแมวหนึ่งตัวว่าแมวตัวนี้มีทั้งสองสีเลยก็คือสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันอีกสักหนึ่งสไลด์ค่ะ เขาบอกว่า the big car is expensive แปลว่ารถยนต์คันใหญ่ราคาแพง ประโยคนี้นะจะมี adjective อยู่สองคำนะคะที่มาขยายคำว่า car ที่แปลว่ารถยนต์ ก็คือคำว่า big รถคันใหญ่อ่าอาจจะมีขนาดที่ใหญ่สวยเนาะแล้วก็ is expensive ก็คือนอกจากคันใหญ่แล้วก็มีราคาแพงด้วยนะคะ ก็เหมือนเป็นการเพิ่มมูลค่า เป็นการบอกลักษณะออกไปนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคตัวอย่างนี้ก็คือ the flower smells good ดอกไม้กลิ่นหอมนะคะคำว่า good เนี่ยมาขยายคำว่า flower นะคะ ก็คือดอกไม้ดอกนี้มันมีทำไมคะ กลิ่นหอมนั่นเอง good นอกจากจะแปลว่าดีแล้วก็ยังแปลว่าหอมได้ด้วยนะคะ ต่อไป the school is beautiful โรงเรียนสวยเนาะ ก็เป็นขยายโรงเรียนนะคะ ว่าโรงเรียนเนี่ยแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่สวยนั่นเองค่ะ Adjective position นะคะ ก็คือตำแหน่งของคำคุณศัพท์นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ตำแหน่งหลักๆ ดังนี้นะคะ ก็มี หนึ่ง วางอยู่หน้าคำนาม สอง อยู่หลัง verb to be สาม linking verb นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะไปอธิบายทั้ง สาม หลักให้ฟังนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดู adjective ที่วางหน้าคำนามก่อนนะคะ มันง่ายมากนักเรียน เพราะว่าครูน้ำเคยสอนไปแล้วว่า เเวลาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยอะไรจะขึ้นก่อนคะอ่าคำนามจะขึ้นก่อน adjective แต่พอเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ย adjective ก็จะขึ้นก่อนหน้าคำนามนะคะคำคุณศัพท์วางหน้าคำนามที่มันขยายอย่างเช่นมาดูตัวอย่างกันเลยก็คือ the black dog is running ก็คือหมาสีดำกำลังวิ่ง dog เนี่ยเป็นคำนามส่วน black เป็น adjective นะคะแสดงว่า adjective ก็อยู่หน้าคำนามนั่นเอง ส่วนประโยคที่สองค่ะ the small boy is playing football ก็คือเด็กชายตัวเล็กกำลังเล่นฟุตบอลนะคะอ่า boy เนี่ยเป็นคำนาม small มาขยาย boy ว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายตัวเล็กที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่นั่นเองนะคะ ลักษณะการวางทั้งสองประโยคนี้ก็คืออยู่หน้าคำนามนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น adjective ที่ตามหลัง verb to be ค่ะ verb to be นะ จะมีอะไรบ้างคะ นี่นักเรียนดูตรงนี้เลยคือ is am are was were been นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น verb to be ที่เป็นทั้งรูปแบบอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะ อย่างเช่นประโยคตัวอย่างก็คือ it will be good for you มันจะดีสำหรับคุณนั่นเองนะคะ adjective ตามหลัง verb to be ยังไงอ่านี่คำว่า for you คำนี้เลยนะคะ เห็นไหม good จะอยู่หลัง be นะคะ เห็นไหม good จะอยู่หลัง be be ตัวนี้เป็น verb to be ต่อไป I am smart ผมฉลาดเอ่อ adjective ก็คือคำว่า smart ใช่ไหมส่วน verb to be ก็คือ am นั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคอีกสักนิดนึงค่ะนักเรียน The girl is lovely เด็กหญิงน่ารักนะคะอ่ะอย่างเช่นคำว่า lovely แปลว่าน่ารักเป็น adjective ก็จะอยู่หลังอะไรคะ อยู่หลัง verb to be We are strong พวกเราแข็งแรงคำว่า strong คำนี้แปลว่าแข็งแรงเป็น adjective ก็จะอยู่หลัง are are ก็เป็น verb to be She was happy yesterday นะคะอ่า happy เป็น adjective แปลว่ามีความสุข เมื่อวานหล่อนมีความสุขก็จะอยู่หลัง was คำนี้นะคะ ซึ่ง was ตัวนี้เป็น verb to be ที่เป็นรูปแบบของอดีตนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคค่ะ They were lucky นะคะ พวกเขาโชคดี lucky คำนี้แปลว่าโชคดีอยู่หลัง were แล้วก็ Jane has been sad since her cat died นะคะ เจนเศร้าตั้งแต่แมวของหล่อนตายนะคะ sad คำนี้เป็น adjective อยู่หลัง been นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในกรณีที่ adjective เนี่ยตามหลัง linking verb นะคะคำคุณศัพท์วางไว้หลัง linking verb คือกริยาเชื่อมอย่างเช่น you look good today วันนี้คุณดูดีจังอ่ามันเชื่อมกันยังไงก็อย่างเช่นคำว่า look กับคำว่า good นั่นเองนะคะอ่าเป็นเหมือนแบบว่า linking verb เป็นกริยานะคะ ก็คือพูดง่ายว่า adjective ตามหลังคำกริยานั่นเองนะคะ ต่อไป that sounds nice นะคะอ่ะเสียงนั้นฟังดูดีจัง เสียงเนี่ยเป็นอ่ะกริยา nice เนี่ยเป็น adjective แล้วก็ตามหลังกริยานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนก็จะเป็นระดับของ adjective นะคะ adjective เนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ระดับหรือ สาม ขั้นด้วยกันนะคะ ก็คือคำคุณศัพท์ขั้นปกติหรือขั้นเท่ากันตรงนี้เคยสอนไปแล้วในคลิปหนึ่งนะของป .สี่ นะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ก็คือ appositive adjective หรือที่เราเรียกว่าขั้นปกติ คือการใช้คำคุณศัพท์บรรยายสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไม่เปรียบเทียบกับใครที่ไหนเลย อย่างเช่น a cat is big แมวตัวหนึ่งใหญ่ A man is tall ชายคนหนึ่งตัวสูงนั่นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขั้นระดับปกติไม่มีการเปรียบเทียบกับสิ่งใดทั้งนั้นนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะนักเรียน ถ้าเปรียบเทียบสองสิ่งเท่ากันจะเรียกว่าขั้นเท่ากัน เช่น A cat is as big as a dog แมวใหญ่เท่ากับหมา กับอีกหนึ่งตัวอย่างประโยคค่ะ A man is as tall as a woman ผู้ชายสูงเท่ากับผู้หญิง โดยจะมี as เพิ่มเข้ามานะคะ นักเรียนตัวนี้จะมี as เพิ่มเข้ามา แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นคำ adjective นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำคุณศัพท์ที่เป็นในกรณีขั้นกว่าก็คือ comparative adjective ขั้นกว่าก็คือการเปรียบเทียบสิ่งสองสิ่งว่าสิ่งไหนสูง ต่ำ สั้นยาวเล็กใหญ่กว่ากัน อย่างเช่นตัวอย่างนี้ค่ะ A cat is bigger than a mouse แมวใหญ่กว่าหนู แล้วก็ A cat is taller than a woman ก็คือผู้ชายสูงกว่าผู้หญิง ทีนี้ขั้นกว่านักเรียนจำได้ไหมครูน้ำเคยสอนไปแล้วคือการเติมอะไรคะ er แล้วก็ than ด้วยนะคะ คือการเติม er ที่หลัง adjective นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำคุณศัพท์ขั้นที่สูงที่สุดก็คือ superlative adjective คือขั้นที่สูงที่สุดหรือสูงสุดเนี่ย การเปรียบเทียบตั้งแต่ สาม สิ่งขึ้นไปน่ะ ปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งที่สูง ต่ำ สั้น ยาว เล็ก ใหญ่กว่าที่สุดกว่าเพื่อนเลยใช่ไหม เราจะต้องใช้ในกรณีนี้ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันก่อนนะ A cat is the biggest animal in this room แมวเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในห้องนี้ ออกจากห้องนี้แล้วก็คงไม่ใช่เนาะะตอนนี้มันอยู่ในห้องอ่ะกดแบบนี้คือการเติมอะไรคะนักเรียน est แล้วก็อย่างเช่น สมชาย is the tallest man in class สมชายตัวสูงที่สุดในห้อง เฉพาะห้องนี้นะ แต่ถ้าออกไปจากห้องอะสมชายอาจจะไม่ได้สูงที่สุด อย่างเช่นคำว่า tall เนี่ย ถ้าเป็นขั้นสูงสุดก็จะต้องเติม est นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นการปูเนื้อหาสั้นๆ ง่ายๆ ในเรื่องของคำ adjective เนาะเดี๋ยวในคลิปต่อไปครูน้ำจะพยายามหาคำศัพท์มายกตัวอย่างเพิ่มเติมให้มากขึ้นนะคะ วันนี้นักเรียนก็รู้ขั้นตอนแล้วก็รูปแบบการวาง adjective ไปก่อนนะคะยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนมากๆนะคะ เดี๋ยวยังไงแบบฝึกหัดเราไปเจอกันในหนังสือเรียนได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ See you goodbye.